สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยของฝากนะครับ ก็ พา เอฟ ซี มาดู พื้นที่ นะครับที่ให้ คุณแม่มา ท่านมารับจ้างนะครับถางหญ้า นะครับ นี่ นะขอบขอบนี่ก็เกือบจะเสร็จแล้ว นะพี่เป็นเครือเถาวัลย์ นะครับ โล่งหมดเลยอันนี้ที่เหลืออยู่คือเบี้ยดอกไม้นะครับเบี้ยดอกไม้ นะ นี่ครับนี่ นะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินดูทางนี้ก่อน อันนี้เบี้ยดอกไม้เกิดเพียบเลยหลังจากเอาเครือเถาวัลย์ออก นะเอาเครือเถาวัลย์ออกต้นไม้ก็ได้รับความชุ่มชื้นจากแสงแดดแล้วก็ เอ่อ ไอน้ำ นะไอฝน นะครับอืม ก็สวยงามเบี้ยดอกไม้เยอะมาก นี่ครับเบี้ยดอกไม้ที่เขาเกิดนะ เบี้ยดอกไม้เกิดเต็มเลย ตรงนี้มันเป็นเครือเถาวัลย์ดึงล้มแล้วก็ปล่อยให้เขาแก่แล้วเราค่อยตัดเอาเก ตัดเอาเบี้ยเขาไปไว้ นะให้เขาแก่ก่อน ฝั่งนี้ยังยังยังทำไม่เสร็จนะครับฝั่งนี้ยังทำไม่เสร็จ นะเหลือเครือไมยราบ นะครับ เดี๋ยวให้แม่เพราะว่า ไอ้พวก ที่มันเป็น รากไม้ที่มันแห้งเนี่ยเดี๋ยวมันให้มันแห้งก่อน แห้งแล้วเราค่อยจุดไฟ นะครับเพราะว่ามันเป็นเครือเถาวัลย์ เลี้ยงไว้ไม่ดี นะ นะครับนี่ ก็ทำสะอาดมากนะครับนะแต่ก่อนนี้รกแบบน่ากลัวไม่กล้าเดิน นะตอนนี้ก็สะอาดแล้วนะครับนะ สะอาดแล้วก็เดินได้สบาย นะครับ นี่ อันนี้เหลือแต่แค่เป็นตอต่อตัวนี้มันเอาเครื่องลงตัดได้อันนี้พยุงพยุงแดง เออประดู่แดง นะครับนี่ เห็นไหมครับเครือเถาวงเถาวัลย์นี่ออกหมดเลย นะครับ โอ้โห นี่นะครับนะ เรามา รีวิวดูพื้นที่ นะครับจากที่รกๆนะ จากที่รกๆแล้วก็ หญ้าเยอะมาก นะครับ ให้คุณแม่มา ถอนหญ้าถอนเครือเถาวัลย์ออกให้ครั้งนี้ก็โอ้ยโล่งเลย นะสงสารแต่ต้นมะม่วง มะม่วงน้ำมนต์ตายตายเยอะมาก นะครับ ชุดนี้ก็ดีหน่อยที่มันอยู่บนเนินสูง นะครับนี่ ชุดแรกๆที่เราปลูกนี่ก็ ตัวนี้ก็อาจจะฟื้นอยู่นะอาจจะฟื้นอยู่ ตัวนี้ยังไม่รู้นี่ นะตัวนี้ไม่รู้ว่าจะฟื้นหรือไม่ฟื้นเพราะมันแห้งนะครับต้องดูว่ามันถึงโคนไหม นี่ ตัวนี้ก็รอดูก่อนนะครับจะฟื้นไหม นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็แห้ง เนี่ยครับแห้ง นะน้ำท่วมราก นะครับเพราะว่าเป็นมะม่วงที่อยู่ข้างล่างสุดเลยตอนนั้น นะตอนนั้นซื้อมาไม่ตอนนั้นซื้อมาไม่แพงผู้ใหญ่ใจดีท่านซื้อมาให้ นะปลูกไว้รอบแรกเลยนะรอบแรกๆแล้วเรามาถมดินอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย ที่มันเหี่ยวแห้งนี่เพราะว่ารากมันน้ำท่วมราก นะครับน้ำท่วมราก นี่ต้นนี้ขนาดว่าสมบูรณ์นะเนี่ย ต้นนี้ขนาดว่าสมบูรณ์สมบูรณ์ เอฟ ซี ดูน้ำดิ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะรุ่นแรกที่เราลง ตัวนี้ก็ใช่นี่รุ่นแรก รุ่นแรกที่ให้ผลผลิตเลยคือต้นนี้นะ มะม่วงเบา นะครับปริมาณน้ำมันเยอะทำให้ มันรากมันเน่ารากแช่น้ำแล้วก็เน่า นะครับ อ่าเดี๋ยว ปริมาณน้ำลดลงก็จะดีขึ้น นะทีนี้ก็ให้คุณแม่เขาถางดูโล่งเลย อันนี้เดี๋ยวเครือเถาวัลย์นี่ตอนเย็นๆเรามาจุดไฟได้นะครับจุดทีละกองทีละกองค่อยๆเถา นะเดี๋ยวมันก็จะหมด นะครับนี่ ก็ให้ต้องให้คุณแม่มาทำเดือนละครั้ง เบี้ยดอกไม้เยอะมาก อันนี้คือเบี้ยดอกไม้นะครับเล็กๆนี่เขา เป็นเบี้ยดอกไม้แล้วเขาเกิดขึ้นมาจะสวยงามเลย เห็นไหมครับเบี้ยดอกไม้หล่นเต็มเลย พอเอาเครือเถาวัลย์ออกเอานี่ออกเขาได้รับแสงเต็มที่ นะครับ เหลือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำ นะอันนี้ของพี่มโยเอ่อของพี่พี่ยุพี่พี่ พี่โปโป้นะของพี่โปโป้ นะจำไม่ได้ว่าต้นอะไรลืม นะครับอันนี้ต้นต้นมะม่วงพี่โปโป้ นะมันที่มันสมบูรณ์เพราะว่ามันอยู่บนเนินดิน นะครับ น้ำไม่ท่วมราก นี่เดี๋ยวเครือเถาวัลย์ตรงนี้หน่อยนึง นะครับนี่เครือเถาวัลย์เดี๋ยวให้คุณแม่มาทำ นะ เดี๋ยวให้คุณแม่ทำ เนี่ยเส้นเนี้ย นะเส้นนี้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ก็ค่อยๆเคลียร์นะครับหลักๆจะเน้นตรงนี้ก่อน เพราะว่าตรงนี้ผมเอาเครื่องตัดหญ้าลงแล้วปลอดภัยแล้วเครื่องตัดหญ้าลง นะครับเดินได้ นะหนักอย่างนี้คือแค่เรื่องเครือเถาวัลย์ นะครับเครือเถาวัลย์เยอะหน่อย นี่โอ้โห ก็ เดี๋ยวตรงนี้ว่างๆค่อยนั่นใหม่นะเพราะว่า ต้นมงไม้มันเยอะมันมีกองไม้ด้วยนะมันมีกองไม้แล้วหญ้ามันเกิดมันก็เลยทำยาก นะครับเครื่องตัดหญ้าลงไม่ได้ นี่ก็ให้ เอฟ ซี ดูบรรยากาศหลังจากเคลียร์ เครือเถาวัลย์ออกแล้วโล่งเลย นะครับโล่งอันนี้ผมจุดไฟ เผา ตอนที่ผมทำแล้วกองกองไว้แบบกองไว้แบบนี้แหละแล้วเราพอมันแห้งเราก็จุดไฟเผามัน นะครับ ไม่เผาก็ไม่ได้ นะมันรกมันอันตรายกลางค่ำกลางคืน นะครับ นี่ผมว่าจะย้ายไฟสปอตไลท์ตรงเสาไฟฟ้าตรงนี้เอามาใส่เสาเหล็กแล้วส่องลงไป มันเป็นมุมกว้าง นะสปอตไลท์มุมกว้าง เนี่ยต้นมะพร้าวก็เริ่มโตแล้วนะครับมะพร้าวเริ่มเห็นยงเห็นยอดแล้ว นะครับมะพร้าว ฝั่งนี้ก็เช่นกัน นะต้นโตก็โตเลย นะครับก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ ในการทำสวนเช้าๆนะ เอฟ ซี แดดกำลังอ่อนๆนะเช้าๆนี่เดินแบบ คือเช้าๆนี่เดินชมสวนแบบสบายๆเลย นะครับ เดินชมสวนสบาย แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ก็เยอะนะหญ้านี่ นี่ครับ หญ้าตรงนี้เพียบเลยนะ นี่หญ้า เนี่ยครับนะตามต้นไม้จะให้คุณแม่เอาหญ้าออก เดี๋ยวว่างจะมาดึง กิ่งไม้ขึ้นวันนี้น่าจะได้ทำ นะวันนี้น่าจะได้ทำ ไอเอาไอ้นี่ของน้องมนขึ้นนี่ต้นกระดาษให้มันขึ้นไปข้างบน นะครับให้เขาไปเกิดอยู่ข้างบนแล้วมันจะได้สวยงาม นี่ดูหญ้าเด้โอ้โห หมูดับตับไหม ถ้าหญ้าเยอะๆนี่ต้นไม้จะไม่ค่อยโต นะครับ ค่อยๆทำค่อยๆอันนี้เอา นะครับ เพราะการดูแลเนี่ยก็หญ้าขึ้นดูดิต้นถ้าหญ้าเกิดในต้นมะม่วงมันจะไม่ค่อยได้ปุ๋ยดอกหญ้ามันคุมหมด ต้องเอาหญ้าออก ปริมาณน้ำก็ยังไม่ลดลงเลย นะยังทรงๆยังคงสภาพเดิม กับปริมาณน้ำ หลั่งลงไหลๆเทมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เริ่มเบาลงแล้ว นะครับ โอเคครับ เอฟ ซี ก็ฝากกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะ ก็ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจผลิตภัณฑ์อาหารทะเลของฝากก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์น้องมนนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า หก สอง หก สี่ สอง สอง นะครับ เบอร์ของผมศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า สนใจติดต่อสอบถามอาหารทะเลของฝากได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับสวัสดีครับ